ตุ้งหัวทาโร่
เนี่ยครับมันเข้ากันเลยครับเนี่ย เบิ่งไป ปกติเขาจะกินอันหน้ามันนี่ก้อนแล้วจังตามมันนี่มันบอกเลย
เออ
แม่นเนาะ เอ้ยครับ
โทษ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 
ลำแต่
เออนี่อ่ะ
ทำซ่าว่าแต่ว่า
จ้า
ซ่าก็คือ คล้ายๆลักษณะขึ้นลาบขึ้นก้อยบ้านเข้าเลยนะครับทางอีสาน แต่ว่าวันนี้จะ
ได้
ทำซ่าของทางภาคเหนือครับรอติดตามครับ
ในเยี่ยม
นี่เป็นการ เตือนทำเครื่องปรุงนะครับ
เครื่องปรุง
ขั้นตอนเครื่องปรุง มี เครื่องปรุงนะครับพวกผักต่างๆนะครับที่มีตะไคร้นะครับผักแพรว แล้วก็ ยังอีกหน่อยนี่ ผักแพรวแล้วก็หอมนะครับ หอมป้อมนะครับ อันนี้จะเป็นหลังจาก ซอยเนื้อแล้วนะครับ
ต้มเครื่องในสุก
เอาเครื่องในมาต้ม ซอยนะครับ ซอยเป็นแผ่นเพื่ออื่นนี่ยังหน่อย
เนี่ย
ถ้าขี้ริ้วตีกับยัง
นี่ริ้ว อันนี้ขอบกระด้ง
ขอบกระด้งมาสั่ง ถ้าว่าผ้าขี้ริ้วบ่แม่นนั่นผ้าเซ็ตถูพื้นนะครับเด้อ <laughs> ผ้าขี้ริ้วอันนี้ซุมนี้แซ่บครับผ้าขี้ริ้วซุมนี้ <laughs> ขอบกระด้งนี่ครับบ่แม่นว่าไม้ไผ่เด้อ แล้วเป็น ภาษาของทางอีสานนะครับ ที่เรียก เอิ้น เครื่องใน
ในง่วน
อันนี้คือใส่เพียกับใส่บีบ่ครับบีครับ ใส่เพียกับใส่บีนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงลาบ พริกผงบ่ครับ พริกผงแล้วก็ พริกลาบ
พริกลุงอิน
พริกลาบลุงอินว่าซั่นว่าทางภาคเหนือนี่ พริกลาบลุงอิน ใส่ผักลงไปครับขั้นตอนนี้
หอม
ใส่หอมตะไคร้ โอ้กลิ่นหอมมาแล้วครับ กลิ่นหอมมาแล้วหอมก็หอมมาแล้ว
หอม โอ้เห็ดน้ำลายไหล
เออเห็นน้ำลายไหล
ใส่เลยไหมลุงน้อมเนี่ย
เอ้ย
เครื่องในใส่ไป
ใส่เครื่องในไปนะครับ ใส่เครื่องในเรียบร้อย รอบกุกไงนะครับเนาะ
เราเก่งมาพูด
ตอนนี้นาที่ลูกมือนี่ก็ดิ
หน่อยคนบ่ได้มันเสียรถ
รอบต้นตำรับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ผงชูนิดหน่อย
ใส่ผงแซ่บ ขาดบ่ได้อีดีครับ
Oh no! เกรงใจแล้วลุงน้อม
ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ
ใส่ผงแซ่บเข้าไปนะครับเนาะคนให้เข้ากันนะครับ
แต่ว่าเครื่องมันนี่มันใส่อย่างเงี้ยครับ เครื่องมัน หอมแดง
แดง
หอมแดงแล้วก็หอมเทียมดิหอมขาวถึงหน่อย
ขาว
ขาว
เทียมคือต้องกับหอมนี่คือต้องเผาก่อนเนาะ
เผา
เผาให้
แล้วหมกให้ก่อนลุงน้อมที่หมก
นั่นแหละเผาแล้วหมกนั่นแหละ แล้วมาโขลก
หมกก่อนหมกไปจะมาตับ หัวหอมแดง
ชิมดูสิ
มีตะไคร้
ชิมครับชิม
จืดอะไรจางอะไร
ทำไง เฮ้ยเป็นไงครับ
จางเกลือ
ขาดยังนี่
จางเกลือจางเกลือ
ขับหน่อยไปเนาะ
ลำลำลำ
ครับเตี้ยๆติ แซ่บอันนี้เนาะ
สูตรเพิ่นแล้ว
แล้วตอนนี้คนละเป๊กนะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เขาบอกว่าลำแต๊ะ
ยัง
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
นี่ น้ำลำไยจะเศร้าแท้ น้ำลำไยหมักนั่น ไม่ใช่อะไรดิ เอาผู้ใดจะไปครัวก็ครัวบานี้
ว่าจะว่าอยู่
ครัว ตัว ใครอยากกินซุปกับครัว
ใส่นี้แบ่งไว้เราเอาใส่
นี่คือน้ำยาฆ่าเชื้อครับเฮ็ดให้แซ่บ
ซ่าเราใส่ตัวนี้
แล้วก็ถูกสุขลัก อนามัยตลาดอนามันนี่ลงไปน้ำนี่ครับอันนี้นี่โอ้ย
ปานนักบักน้ำตาพี่เพจนี่
น้ำตาพี่เพียร เดี๋ยวครับ
พอแล้วน้ำเนาะพอไหม
นี่แล้วก็
3 คน 4 คนยิ้มกินก่อน
เทวดาได้ดึงขาไว้ครับ
กิน พอแล้วมั้ง เอาไปคั่ว
เนี่ยพวก
เอาไหนคั่ว
อันเนี้ยเรากันแบ่งกัน
เต้เอา
ผู้ชายกินดีว่ะ
เอา เอา
พอมันพอกินก่อน
ก่อนนะครับ เขี่ย
เอาอีกสักหน่อยก็ได้เอาถ้ามันเหลือก็คั่วก็ได้
มันวาบเลยนะ
ถึงเด ไม่ได้เรียกมือจวบจวบเลย
มันต้องอย่างนี้มันต้องขมอย่างนี้
มันบ่ขม
ดีมันดีปลอม ดีผสมน้ำ
นะครับ นี่คือการ เฮ็ดซ่าครับ
จ้อนมาเลย
ซ่าสูตรของ
จ้อนมันจิ้มหน่อยนะจ้อนมัน
เอาอยู่
ลำพูน
ลงไปเอาอยู่ ข้างในอยู่ไหน
เลิศอะตุ่มหัวม้าเด็
เอา
เลิศเด็
นี่นะครับเด้อ
ใส่เบื้องหน้าพร้อมมา
เอาโพสเลยเอาตุ่มหัวทาโร่
เนี่ ยครับมันเข้ากันนะเด้ครับเนี่ยมาเบิ่งบัด ปกติเขาจะกินอันหน้ามันนี่ก้อนแล้วจังตามมันนี่มันบอกเหรอ
เออ
แม่นเนาะ เอ้ครับ
โทษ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 
ลำแต่
นี่อ่ะ
มีผู้อยากบอกเลย
<laughs>